ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิโรจน์ ลิ้มไขแสง อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน กล่าวว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันถือว่ามีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน จึงได้มีการออกประกาศเกี่ยวกับมาตรการต่างๆ โดยให้สอดคล้องกับทางจังหวัดนครราชสีมา และกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมโดยอาศัยหลักเกณฑ์ที่คำนึงถึงความปลอดภัยของนักศึกษาและบุคลากรเป็นสำคัญ
ในจังหวัดนครราชสีมาโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย สถานการณ์โควิดที่เข้ามาขณะนี้ก็ถือว่ารุนแรงพอสมควรทางมหาวิทยาลัยได้ออกประกาศนะโดยเฉพาะตัวประกาศที่สอดคล้องกับทางจังหวัดนะครับเกี่ยวกับมาตรการในการป้องกัน ดูแลและรักษานะครับของบุคลากรของมหาวิทยาลัยเราได้ออกมาตรการนะที่เป็นมาตรการตามกติกาหรือตามเกณฑ์ของจังหวัดชัดเจน ในการที่จะ ป้องกันดูแลและรักษาเด็กนะครับไว้เป็นมาตรการเรียบร้อย แล้วก็พยายาม จัดโซนของกลุ่มของมหาวิทยาลัยนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ในมหาวิทยาลัยนั้นให้เป็นโซนที่มีความปลอดภัยสูงสุดและซึ่งตรงนี้เนี่ยมันคงเป็นกรอบในการดำเนินการของทางมหาวิทยาลัยเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวด้วย
ขณะที่มาตรการดูแลนักศึกษาและบุคลากรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิโรจน์ระบุว่าทางมหาวิทยาลัยได้ดูแลและอำนวยความสะดวก โดยเฉพาะการส่งตัวผู้ติดเชื้อให้กับทางโรงพยาบาล ดูแลเรื่องของอาหารการกิน รวมทั้งช่วยประสานงานให้กับครอบครัวของนักศึกษาที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเต็มประสิทธิภาพ
คือเพลินมทรอีสานเนี่ยเป็นระบบมัลติแคมปัส มีพื้นที่ นะครับอยู่หลายจังหวัดโดยทั่วไปแล้วมหาลัยเนี่ยจะเข้าไปช่วยในการที่จะอำนวยความสะดวกนะครับให้กับทางแพทย์ ช่วยดูแลเรื่องอาหารการกินนะครับในบางเรื่องนะครับช่วย ให้เด็กมีความสะดวกแล้วก็ช่วยประสานงานให้กับครอบครัวของนักศึกษานะครับที่ ติดโควิดแต่ว่าทุกรายที่ที่ติดเนี่ยเราจะให้ทางรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา กับรองอธิการบดีฝ่ายฝ่ายบริหารนะครับซึ่งดูแลศูนย์นะประสานงานโควิดของมหาวิทยาลัยนะครับเป็นตัวประสานแล้วก็อำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิโรจน์ยังระบุด้วยว่า นอกจากการให้ความช่วยเหลือนักศึกษาและบุคลากรที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทางมหาวิทยาลัยยังมีมาตรการดูแลนักศึกษาและบุคลากร ทั้งการปรับการเรียนการสอนเป็นรูปแบบออนไลน์ การลดค่าเทอมของนักศึกษาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ปกครอง รวมทั้งมีการวางแผนในระยะยาวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น นอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยยังช่วยสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ ด้วยการส่งบุคลากรของมหาวิทยาลัย ปฏิบัติหน้าที่ คอลเซ็นเตอร์ ณ โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา รวมทั้งเตรียมสถานที่ของมหาวิทยาลัยสำหรับจัดตั้งโรงพยาบาลสนามกรณีที่จังหวัดมีความต้องการใช้สถานที่ เพื่อสานต่อนโยบายของกระทรวงอว และรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นณขณะนี้ครับ